ก่อนที่จะเข้าไปฟังรายละเอียดของเรื่องนี้ ฝากกดติดตามช่องคู่มือมนุษย์เงินเดือน และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวคู่มือมนุษย์เงินเดือนทุกคนนะคะ พบกับพี่โล่และสาระดีๆ ที่พี่โล่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแจ้งเรื่องการปรับลดเงินสมทบเพื่อนำส่งกองทุนประกันสังคม ตามไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยค่ะ ตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ได้มีมติให้ทางสำนักงานประกันสังคมช่วยเหลือผู้ประกันตนและนายจ้างในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ โดยอนุมัติให้ปรับลดเงินสมทบเพื่อนำส่งกองทุนประกันสังคมดังนี้ค่ะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากเดิมที่ต้องนำส่งเงินสมทบอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็จะปรับลดลงเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน โดยจ่ายสูงสุดไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนของนายจ้างก็จะส่งเงินสมทบเข้าไปในอัตราที่เท่ากัน นั่นก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จากเดิมต้องนำส่งเงินสมทบเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ก็จะปรับลดลงเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทต่อเดือนค่ะ โดยการปรับลดเงินสมทบนี้นะคะ จะมีผลบังคับใช้ สาม เดือนนั่นก็คือ มกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานประกันสังคมก็มีการปรับลดการส่งเงินสมทบประกันสังคมให้กับนายจ้าง และลูกจ้างมาแล้ว สอง รอบด้วยกัน คือ รอบแรก เมื่อเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยครั้งนั้นการปรับลดให้ลูกจ้าง เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และปรับลดให้นายจ้างเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย บาท และกลับมาใช้ในอัตราปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และมีการปรับลดการส่งเงินสมทบประกันสังคมอีกเป็นครั้งที่สอง เมื่อเดือนกันยายน ถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในครั้งที่สองนี้ ปรับลดอัตราเงินสมทบลงเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้าง รวมเป็นระยะเวลา สาม เดือน และกลับมาใช้ในอัตราปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ฉะนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบรวม สิบสอง เดือน เป็นเงินสูงสุดไม่เกิน ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อปีนะคะ ทำให้ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ประกันตนที่มีรายได้ที่ต้องเสียภาษี สามารถนำเงินก้อนนี้ไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ไม่ถึง เก้าพัน บาท เนื่องจากการปรับลดอัตราเงินสมทบประกันสังคมนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ที่ต้องการเช็คข้อมูลการนำส่งเงินสมทบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปีที่ผ่านมาของตัวเองนะคะ สามารถเข้าไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรืออีกช่องทางหนึ่งสามารถเข้าไปเช็คได้ที่แอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect นะคะ สำหรับผู้ประกันตนท่านใดที่ไม่เคยสมัครสมาชิกมาก่อน ก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน เพื่อทำการล็อกอินเข้าระบบไปดูข้อมูลนะคะ แต่สำหรับใครที่เคยสมัครแล้วก็สามารถล็อกอินเข้าไปดูข้อมูลได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคู่มือมนุษย์เงินเดือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ